อัสสลามุอะลัยกุมค่ะทุกคนวันนี้เรามาอยู่กันที่ย่านทุ่งครุประชาอุทิศนะคะ เป็นแหล่งหาของกินมุสลิมยอดฮิตเชื่อไหมว่าละแวกนี้มีร้านฮาลาลอยู่เยอะมาก แล้วก็เป็นจุดดึงดูดนักชิมหลายร้านเลยวันนี้เราอยู่กันที่นี่เลยค่ะ ห้องอาหารสุใบดะห์ชวนชิมสาขา สาม ทุ่งครุ ร้านนี้เนี่ยจะอยู่ในซอยประชาอุทิศ ห้าสิบสี่ นะคะ เข้าซอยมานิดนึงร้านจะอยู่ทางซ้ายมือเลยค่ะ ร้านเนี่ยจะมีเมนูค่อนข้างหลากหลายนะคะ แต่วันนี้เราจะมาแนะนำอย่างที่คุณเห็นเลยตอนนี้ทั้งข้าวหน้าเป็ดบะหมี่เป็ดก๋วยเตี๋ยวเออโอเยอะมากในแต่ละวันเนี่ยร้านก็จะมีออเดอร์เข้ามาแทบไม่หยุดนะทั้งออนไลน์แล้วก็ walk in แต่ไหนวันนี้เรามาแล้วก็สั่งเมนูมาสักหน่อยนี่เลยค่ะ เป็ดย่างเป็นกับข้าวนะคะ แล้วก็ข้าวหน้าเป็ดนะคะบะหมี่เป็ดที่ว่ามาเนี่ยเนื้อเป็ดมันนุ่มฉ่ำซอสสุดๆทุกคน ต่อด้วยชามนี้เลยค่ะก๋วยเตี๋ยวไก่เด้งต้มยำน้ำข้นนะคะ มีทั้งเกี๊ยวทั้งไก่เด้งแล้วก็ไข่นะคะ เครื่องเคียงอีกหลากหลายอย่างบอกเลยว่าสูตรนี้ซดกันแบบโล่งๆคอหอมเครื่องต้มยำสุดๆเกี๊ยวไก่เด้งเป็นอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ควรพลาดนะ เห็นน้ำซุปใสๆแบบนี้รสชาติอื้อหือลงตัวมากทุกคน แล้วก็ยังมีข้าวมันไก่ทอดข้าวมันไก่ต้มเตี๋ยวเป็ดข้าวเนื้อแดงโอ้หลากหลายเมนูเลยที่ร้านนี้นะคะ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเนาะแอนแนะนำเลยนะ ถ้าใครมาเที่ยวย่านทุ่งครุเนี่ยร้านนี้เป็นหนึ่งพิกัดที่ทุกคนต้องมาชิมนะคะ กับห้องอาหารสุใบด๊ะห์ชวนชิมสาขาสามทุ่งครุร้านเปิดทุกวันนะคะตั้งแต่เก้าโมงถึงสามโมงครึ่งนะจ๊ะใครมาไม่ถูกปักหมุดในแอปพลิเคชัน makan halal guide ได้เลย ดาวน์โหลดได้ทั้ง Android และ iOS ใช้ฟรีค้นหาร้านฮาลาลได้ทั่วไทยคลิปหน้าเราจะพาไปอร่อยกันที่ร้านไหนต่ออย่าลืมติดตามชมนะจ๊ะสำหรับวันนี้อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ